With you there by my side.
อ่ะโอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone four Extreme นะครับผมอ่ะโอเคผมวันนี้เราก็จะมาทำอะไรกันเอ่ยสายใหม่เข้าก็เรามารีวิวเซตนะครับทุกคนรีวิวเซตก็บ้าละรีวิวสายใหม่นะก็คือ Systema หรือหลายคนเรียกว่ายาสีฟันนะก็คือยาสีฟัน Systema เป็นยี่ห้อของนายที่จะลู่มาทุกคนผมจะลงดันให้ทั้งหมดสามลงดันเลยนะจะลงทั้งหมด Hotel นะผมมี Hotel นะผมมี Subway นะครับแล้วก็จะมีเฮดโรที่หลายคนใฝ่ปองนะอืมแล้วก็เราจะไปเล่น PVP สักรอบหนึ่งเหมือนเดิมนะครับผมก็จะผมจะเป็นรีวิวเซตน่าไอรีวิวรีวิวสายน่าจะเป็นพวกลงดันแหละครับทุกคนเพราะว่าถ้าไม่ลงดันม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 ันดูยากใช่ไหมผมว่าลงดันดีกว่า skill มันแรงหรือเปล่าอะไรเงี้ยโกงหรือเปล่าโอ้โหดู skill ดิโคตรโกงอ่ะแล้วมันเร็วมากนะแต่คือมันข้อเสียคือไม่ stun นะครับ skill มันแต่มันมันดีคือมันยาวเรื่อยๆอ่ะคือมันเตะเรื่อยๆยาวๆเรื่อยๆเลยคือใครอยู่ใกล้อ่ะตายครับหมดอ่ะเพราะว่ามันรวมครับมันรวมมากอืมก็คือถามว่ามันดีไหมผมว่ามันก็ดีแหละครับผมจะพยายามไม่อีนะผมจะพยายามรีวิวเป็นสายโดยตรงเลยนะทุกคนถ้าอีก็มันจะเป็นดาบยกเหมือนเดิมแหละเห็นปะมันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะผมดาบยกนะถ้าผมนะก็เซตของคุณมิวซ่านะผมมาในตัวมิวซ่าเหมือนเดิมนะครับนะผมเตะนะอุ้ยดูดิทุกคนดูเตะทีเดียวหายอ่ะปักปักอือหือในตัวมิวซ่านะครับผมก็ถือว่าสายนี้มันก็โกงเอาเรื่องเลยครับคือว่าโกงไหมโกงแน่ๆครับมันเร็วแบบเร็วแบบจัดๆเลยอ่ะดูดิเตะทีเดียวหายเตะทีเดียวหายผมพยายามจะไม่อีนะผมจะแบบรีวิวแบบเต็มๆเลยนะ skill แบบบนดีอะไรเงี้ยมันเป็น skill บนดีนะผมของ Systema นะครับอ่าผมจะลองเตะไอ้ทหารดูนะว่าเผื่อแบบคนลงสายนี้โอ้โหโอ้โหดูดิโอ้โหเร็วมากเร็วมากเร็วมากอะเร็วแบบเร็วแบบจัดๆเลยอะผมว่าผมว่าพวกลงดันนะผมว่าแนะนำก็ได้นะผมแล้วซูโม่มันก็ดีอ่ะดีคนละแบบครับมันดีคนละแบบเลยว่ะมันดีคนละแบบครับทุกคนมันดีคนละแบบอันนี้คือเร็วแต่ว่าถ้าไม่มีกำแพงอ่ะคือแบบเตะแม่งไปนู่นแหละโคตรไกลอ่ะนะมันเตะต่อเนื่องได้ยาวอย่างเงี้ยเลยนะมันยาวจนติดกำแพงเลยนะทุกคนนะบนดีนะผม skill ของมันก็จะใช้แค่บนดีกับ E ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะถ้าใครเล่นสายนี้ก็จะบนดีบนดีบนดีกับ E แค่นั้นเองครับไม่มีอะไรมากเลยสายนี้ ดูดิ ทุกคนดูดิ มันเร็วไหมล่ะ นี่ผมยังไม่ยังไม่ได้อีเลยนะ ที่มันโกงอย่างวะเฮ้ย โกงแบบโกงแบบโกงเลยอ่ะ ผมจะผมจะอันนี้ยังไงวะเนี่ย ทันปะวะ ผมเมื่อกี้ผมทำอะไรวะ ไม่รู้ถ่ายทันนะทุกคนนะ ถ้าเตะมันอะ ถือว่าโกงเอาเรื่องเหมือนกันครับ โกงโกงแบบโกงเลยอะ เดี๋ยวเราเตะนะทุกคน ผมจะแคปด้วย ไม่รู้ทันปะวะ ไม่รู้แคปทันวะนะทุกคน มันไวมาก มือผมกดไม่ทัน <laughs> กดไม่ทันหน้าปกนะ ก็ถือว่ามันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับผม มันเป็นสายใหม่ที่แบบเร็วจัดๆเลยอะ ดูดิ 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 เฮ้ย มันโกงเกินไอ้เหี้ย มัน มันโกงแบบโกงไปไหมอะ โอ้โห มันแบบเวอร์วังอลังการยังไม่ได้อีสักแอะเลย ไม่ต้องเสียมานงมานาเลยนะ ถ้าแบบมีเซตนี้นะ มี มีสายนี้ไม่ต้องเสียมานานะ ซูโม่มันยังแบบ ยังยังโดนสวนนะ แต่นี่มันโกงแบบโกงแบบโกงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมั้งเนี่ย ผมว่าเนี่ย ดูดิ เอาผมจะเตะบอส โอ้ เตะบอสไม่ได้เลยวะ โอ้ย โอ้ย โหตาย บอสตายเลย ไม่ได้อีครับผม บอสตายแล้ว คือมันจะไปไหนอะ จะโกงไปไหนอะ เออ มันโกงแบบโกงแบบเอาเรื่องอะ อ่ะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพไปตอนโจ๊กเลยนะครับผม มาทุกคน โจ๊กละ ผมจะไม่อีนะ ผมจะเตะอย่างเดียวนะ คือผมจะโชว์แบบให้ดูว่ามันเตะตายไหม แต่คือมันจะ มันจะไม่เอสนะครับผม เพราะว่า เราไม่ได้อีนะ อาจจะพลาดตอนแรกด้วยบางทีอะ อุ้ย เดี๋ยวทุกคนดูดิ ไม่เตะทีเดียวตาย เตะทีเดียวตายเลยอะ แม่งเซตนี้ไม่ต้องมีฉายาแฟนตติกก็ได้ทุกคน ฉายาแฟนตติกมันบวก E นะ เอาฉายา damage dealer ก็ได้ หรือจะฉายา by X ก็ได้นะ คือแบบมันโกงเกินอะไอ้เหี้ย โกงแบบโกงเลยอะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะลง hotel ให้ดูนะทุกคนนะ ตัดภาพไปตรง hotel เลยครับผม อ่ะลืมเปิดเสียงเพลงนะทุกคน ขออนุญาตเปิดเสียงเพลงสักครู่แล้วกันนะจัดเลย hotel ว่า จะเป็นยังไงนะมันลงง่ายหรือเปล่านะ ทุกคนน่าจะแบบสายฟงสายฟาร์มน่าจะชื่นชอบ hotel อยู่แล้วนะ ผมก็เลยแบบ จัด hotel มาให้ โอ้โห เดี๋ยว hotel เสร็จผมจะไปให้รถสุดท้ายแล้วก็จะไปเป็น พี พี นะ อ่า ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมทุกคนเผื่ออยากดูอะไรอยากทำให้ผมลงห้าสิบดงห้าสิบด่านอยากให้ลงผีหรืออยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ผมว่าทำให้ได้นะถ้าผมแบบมีกำลังทำ ช่วงนี้ก็ทำไปหมดแล้วล่ะบท ดูดิ ไอ้เหี้ยไม่ต้องอีเลยอ่ะเปลืองมานาเลยอ่ะอันนี้คือแบบ คือแบบมันมันเวอร์ไปโกงไป ไม่ต้องกดอะขวดผมยังไม่ได้กดขวดเลยไม่ได้อีเลยเนี่ยมานาเต็มหลอดอยู่เลย หรือใครเป็นลิงคุณเตะปุ๊บคุณด่านต่อไปคุณอีก็ได้นะต่อไปคุณอีก็ได้ดูดิ เหี้ยอะไรเนี่ย Systema โคตรโกงเลย เซตนี้ไอสายนี้ไม่เซตนี้โอ้ติดเซตว่ะสายนี้ไม่เคยไม่เคยรีวิวสายนะทุกคนนะก็ไม่ค่อยแบบ สายนี้แต่สายนี้โกงจริงผมว่าโกงจริงดูดิ แม่งเร็วจัดเลยแต่ใครเขาบอกว่าปีนี้นะผมปีนี้น่าจะมีสายใหม่เข้ามาที่เราไม่เคยเห็นนะ สายใหม่เข้ามานะที่เราไม่เคยเห็นนะไม่รู้ว่าสายอะไรนะหลังจาก Systema น่าจะมีสายใหม่เข้ามานะ อืม เคาน์เตอร์ง่ายเหมือนกันนะเคาน์เตอร์ง่ายเหมือนกันนะแต่ก็โดนผมกันนะ โอเคก็ถือว่ามันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นผม Systema นะครับ เนี่ยนี่อันซ้ายขวาดี อืม คิวครับ อ่าทุกคนเดี๋ยวผมจะลองล่างดีดูนะ เนี่ยเอาล่างดีโดนเคาน์เตอร์เฮีย มันแบบ skill มันแบบปั่นมากกันนะ เนี่ยดู skill ดู skill ท่านี้ตุ๊กตุ๊กตุ๊กอะไรอะ ตุ๊ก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 อะไรอะทำอะไรของมันอะท่านี้โคตรรั่ว แห้งสับขาเฮีย ลูกเล่นบอล สับขาได้ด้วยนะทุกคน ดูดิ อันนี้คือท่าอะไรไม่รู้นะแต่นี่คือซ้ายขวาดี นี่ซ้ายขวาดีคือแบบดีอะดีอะซ้ายขวาดีคือแบบ เอาไว้เชิงเอาไว้เชิง มา hotel ละมันจบไวเกิน มันจบไวเกินจริงแต่โจ๊กผมขอจะตัดออกนะทุกคนเพราะว่าลงโจ๊กให้ดูละ อาจจะไปเป็น อ่า ตายเลยทีเดียวตายเลย อาจจะไปไปตัดภาพไปอ่าเฮดโรดเลยกันนะทุกคนเพราะว่าโจ๊กผมน่าจะลงไปแล้วไงเพราะว่าลงให้ทุกคนดูไปแล้วเดี๋ยวขอจะตัดภาพไปเฮดโรดนะครับผม let's go มาทุกคนเฮดโรดละมันมันจะไวขนาดไหนเฮดโรดละ มาดูครับว่าเฮดโรดมันจะลงได้ไหมครับมันได้เหมือนกันไหม นี่เฮดโรดนะครับผมก็คือไม่ต้อง E เหมือนเดิมครับมาดูเฮดโรดสายทุกคนก็ ช่วงนี้บัตรราคากำลังแพงนะครับเฮดโรด ผมเลยอยากลงให้ทุกคนดูว่ามันลงได้จริงหรือเปล่านะ ผมก็เพิ่งเล่นนะสายนี้เพราะว่า อ่าเซิร์ฟวันก่อนผมก็ไม่ทันเหมือนกันนะผมไม่ได้เล่นมานะ นะก็ได้เล่นก็จับก็ดีครับผม เรียกว่าสานฝันวัยเด็กเหมือนกันผมไม่ได้จับอะไรหลายเซต ได้รีวิวเซตนู่นเซตนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะที่ให้ยืมมานะผมก็ขอบคุณมากเลย อืม นันฝันวัยเด็กนะผมได้เล่นทุกเซตเลยตอนนี้นะก็ขอบคุณทุกคนเลยไม่ว่าจะทุกคนที่ให้ผมยืมอ่ะ อืมขอบคุณมากเลยที่ให้รีวิวเซตให้รีวิวไอดีอะไรเนาะขอบคุณมาก แต่วันนี้เรามาสาย Systema หรือยาสีฟันนะครับ Systema นู่น ต่อไปก็คอเกตอ่ะไอ้เหี้ย มา โห ไอตัวพวกนี้ไม่ต้องกลัวเลยทุกคนวนยับยับเลยไม่ต้องกลัวเลยนะ คือวนกระจายอ่ะดูดิอันนี้ ท่าเขาเท่ไหมท่าเขาเท่ไหมซ้ายขวาดีเท่ไหม นี่บนดีบนดีอันนี้คือซ้ายขวาดีนะตึกตึกตึกเอาวะซ้ายขวาดี อันนี้คือล่างดีนะ เตะเตะเนี่ยล่างดีคือคือล่างดี <laughs> สายยังรู้อ่ะจัดอ่าดูเยอะๆอย่างนี้เราจะเตะตายหมดไหมโอ้โหเคาน์เตอร์ จบเลยเคาน์เตอร์อย่างนี้ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเตะไหม ลุกขึ้นมาเตะหมดครับลุกขึ้นมาเตะทีเดียวหมดครับ โอ้โหอย่างกูไม่ต้องอีนะ เปลือง โคตรโกงว่ะ Systema ดูรีบอยนะผู้รีบอยนะเราจะกลัวเราจะอีไหมเราจะเตะเลยครับ ไม่ไปกลัวครับเราเตะเตะไวครับนี่ไง นี่คือดีดีเขานะ ดีดีเขาแบบมันเตะแบบ <coughs> อะไรเงี้ยไม่ต้องใช้ครับส่วนมากเอาแค่สอง skill พอครับ เอาบุญดีกับอ่า E พอครับ เล่น Systema นะดูดิดูดิ ดูดิโอ้แต่เคาน์เตอร์ง่ายนะเคาน์เตอร์ง่ายจริงๆนะ นี่ตายหมดครับยังโกงครับ ไม่ว่าจะเป็นลงดันไหนก็ลงได้ครับเดี๋ยวผมอ่าคลิปหน้าถ้าใครอยากให้เห็นลงดันอ่า ลงดันแดงดัน hard arcade แดงเงี้ยก็เดี๋ยวว่ากัน โอ้ยเจอพวกนี้มันตึงเหมือนกันนะถ้าเรา E ต้องเก็บ E มานี้ก็ได้นะทุกคน เก็บ E มานี่ก็ได้นะพยายามเก็บ E มานี่ก็ได้นะแล้วเรา E เลยแล้วกัน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาโชว์ E ไปด้วย บึ้ม เป็นไง E ก็สวยเหมือนกันนะนี่อ่ะ นี่สับขาโคตรเท่ เดี๋ยวผมจบนี่ผมจะไป พี วี พี ให้ดูสักรอบนึงแล้วกันนะทุกคนนะเพื่อแบบรีวิวให้ทุกคนดูว่า Systema ใน พี วี พี มันเล่นได้หรือเปล่านะ อืมเพราะว่าส่วนมาก จะไม่ค่อยวันนี้นะมันเล่นได้แล้วแหละผมว่าน่าจะได้แหละ ยกไปเลยลูกน้องอ่ะ บึ้ม อู้ตายเลยดูดิ เฮียบอสเข้าบอสเถอะไม่ต้องเล่นน่ะ อ่ะโอเคแล้วทุกคนขออนุญาตตัดภาพไปตอน พี วี พี นะผม let's go อ่ะโอเคทุกคนเราได้เริ่มขึ้นแล้วนะขอแค่ตาเดียวพอนะทุกคนนะสามนาทีนะผมจะรีวิวให้ทุกคนดูว่า Systema มันเล่นได้ขนาดไหนนะครับผมในในใน โอ้ ใน พี วี พี มันไม่ได้แบบเรียกว่าไง มันจะเหมือนในลงดันไหมลงดันผมลงไปให้แล้ว ดูทุกคนดูดิโคตรโกงอ่ะมันโกงขนาดไหนทุกคนดูดิเตะขึ้นเลย ดูดิผมจะไม่ E เลยนะยังไม่ได้ E เลยนะตอนนี้ แล้วผมโดน E เรียบร้อย จะหาคนโคตรนานนะผมตอนเช้านะตอนนี้ผมทำตอนหกเก้าโมงนะโคตรนานนะกว่าจะได้คนนะ คือไอ้พวกรีวิวเซตรีวิวอะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องมา พี วี พี ให้ทุกคนดูอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ รีวิวนานจริง จะรอคนอ่ะนานจริง แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อคนดูครับผมทำได้หมดอ่ะ นี่ไล่เตะร้านเขาด้วยเป็นไงล่ะ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะผมเตะ เตะโอ้โหเตะเตะ เตะ มานาผมขึ้นมาเพื่อบเลย เตะ
บักกว่าพี่
เตะบักเหรอ
อืม
โอ้โหแล้วยกตามกันอีกแต่เนี่ยตายห่าแล้ว บึ้มบ้ามซัมเบ้เลย เตะเตะเตะเอ้ย คือมันมันเล่นได้ครับทุกคนเล่นได้อยู่แล้วครับดูดิผมคิวไปห้าตายสอง ถามว่ามันโกงว่ามันมันโกงอยู่แล้วครับเพราะว่าพื้นนิ่งพื้นพื้นสนามบาสเนี้ยด่านสนามบาสเนี้ยคือแบบ อย่างไกลอ่ะ เนี่ยดูดิเตะได้เรื่อยอ่ะเตะจนตายอ่ะ จี เอ็ม จะได้เห็น ทำไมไม่แก้วะทำไมไม่แก้ทีมงานอ๋อก็ทีมงานฝากถ้าเห็นคลิปนี้ก็ฝากแก้เลยนะผมก็ที่บั๊กบั๊กเป็นดาบยกนะครับผมแล้วก็มันตายเองนะผมขอบคุณด้วยครับ เพราะว่า ผู้เล่นเขาเนี่ยผมตายแล้วตอนนี้บั๊กจริงแล้ว ก็ถ้าคลิปนี้ออกไปนะผมก็ฝากทีมงานนะผมแก้ไขตรงนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่ามันเล่นไม่สนุกนะ อืมเพราะว่า พี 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 มัน มันเป็นดึงดูดนะมันเป็นเกมต่อสู้มันต้องมันต้องตีกันอยู่แล้วครับถ้าไม่เล่น ฝากฝากทีมงานด้วยนะผมถ้าถ้าถ้าเห็นคลิปนี้นะถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรผมให้ทุกคนแชร์ไปแล้วกันคลิปนี้ ใครให้ดูคลิปนี้แล้วก็แชร์ไปฝากแชร์ไปในกลุ่มในกลุ่มนะผมว่าทีมงานจะได้เห็นจุดบั๊กนะผมของอ่าของเกมนะ เพราะว่าตอนนี้มันก็เล่นไม่ได้นะผมเพราะว่าโอ้โหถ้า พี วี พี เล่นไม่ได้นี่คือ ไม่มันแล้วครับเกมต่อสู้ จะไปนั่งขายของแล้วก็ไม่ได้นะเกมต่อสู้ก็ต้องสู้กันเนาะ อยู่ดีก็ตายอะไรเงี้ยมันมันบั๊กไม่รู้ว่าบั๊กอะไรนะผมไม่รู้ว่าดาบยกหรือเปล่านะตอนเมจิกก็เป็นนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นเป็นอะไรนะ ฝากทีมงานด้วยนะครับผมทุกคนก็ ว่าคนดูคนดูพิมพ์กันดิผมก็ไม่อยากไม่อยากจะอ่านให้ให้ฟังแต่ก็ มันเขาก็บอกว่าอยากให้ทีมงานเห็นอะไรเงี้ยผมก็ยกขึ้นมาครับจังหวะนี้ยกขึ้นมาแล้วบึ้ม แล้วต่อเวลาทำไมอ่ะเฮ้ยบั๊กอ่ะ โอ้โห เฮ้ย ละอีครับ มันมันบั๊กมันบั๊กช่วงนี้มันบั๊กก็ ไม่รู้ว่าจะบอกไงดีบอกทีมงานยังไงดีอ่ะ เห็นเขาบอกว่า ticket ก็ส่งไปแล้วนะแต่ก็ แต่ก็น่าจะแบบไม่เป็นไรคลิปนี้ก็ให้ทีมงานได้เห็นก็พอแล้วทุกคน ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีเพราะว่าผมก็ไม่ได้ช่องใหญ่โตมโหฬาร อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันก็ ประมาณนี้ Systema ก็เล่นได้ครับผมไม่ว่าจะลงดัน PVP ลง war เล่นได้หมดผมว่าเดี๋ยว war เดี๋ยวผมจะลง war ให้ดูวันเสาร์ด้วย แล้ววันเสาร์ไลฟ์สดเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าผมน่าจะแข่ง war โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง Fanta TH ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
You there by my side.